รับต้นปีนะครับสำหรับตัวละครใหม่ที่เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับผีเสื้อปีศาจที่เซิร์ฟจีนจานเองก็ได้พลาดไปไม่ได้น้องนะครับโดยการไม่ได้สุ่มตัวละครตัวนี้เนี่ย เป็นตัวเก่งนะเดี๋ยวเรามาพูด detail กันสักหน่อยละกันนะครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับโดยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวละครที่จารไม่ได้นะเป็นหนึ่งในตัวละครที่จานไม่ได้จากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ น้องผีเสื้อปีศาจนะครับน้องผีเสื้อปีศาจนี่เก่งใน พี วี พี มากๆนะครับแล้วก็ในการ buff ตีกระดูกเนี่ยน้องสามารถลงแทนทางด้านของปีปีตง เอส พี ได้นะครับถือว่าถ้ามาถึงจุดๆนี้บางคนอาจจะแบบปีปีตง แบบปั้นไม่ทันหรือว่าเปิดหาแล้วไม่มีของอะไรเงี้ยครับตัวละครตัวนี้เนี่ย <coughs> สามารถแทนได้ เราเลยจะมา test ดวงกันซะหน่อยครับรับต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าดวงในต้นปีนี้ของเราเนี่ยมันจะเป็นจั่งใดกันบ้างนะครับจารย์กะไว้ว่าจะเปิดสักประมาณ เก้าสิบ ใบละกันเอาแบบขำๆเนาะแบบ test ดวงในช่วง ก่อนที่มันจะเป็น เอส พี สอง ตู้ติดจานเลยไม่อยากสุ่มเยอะนะครับก็กะไว้ว่า เก้าสิบ ใบถ้าออกตัวละครนอกมาก็ดีครับแต่ความจริงเนี่ยถ้าน้องออกแบบดีๆแบบน่ารักน่ารักนะอาจจะแบบเอาไปเอากระดูกแขนนะครับจะเล็งไว้ว่าอยากไปเอากระดูกแขนเหมือนกันกระดูกอกคงไปไม่ถึงครับ มันค่อนข้างที่จะไกลเอ้ยมันไม่มีมันมีกระดูกชิ้นเดียวคือแขนครับเออ สองร้อยสามสิบก็ถือว่าดูดีอยู่นะแต่ว่า ขอให้น้องออกเยอะๆแล้วก็ช่วยช่วยล่นนะครับช่วยล่นของให้นะครับของรางวัลมันก็จะเป็นตั๋วที่เราสามารถสุ่มต่อได้นะครับ ในตู้เนี่ยควรทำสี่ดาวนะตัวละครไม่ว่าจะเป็น เอส พี หรือว่า จะเป็นตัวละครแบบปกตินะครับ เอส เอส อาร์ ก็ตามควรทำห้าดาวเหลืองในตู้เพราะว่าจะได้ที่อัพค่าความสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่ๆที่จะเข้าอย่างหลงหลง เอส พี เซียนต้าหริวหรือว่าใครต่างๆนะครับ ไป ปีนี้ดวงเราจะเป็นยังไงครับบอกไว้แล้วดวงปีนี้เราจะไม่เกลือครับเราพูดเอาไว้แล้วครับผม มา มาที่สิบใบแรกครับอ่ายังไม่มาครับ โอเคถือว่ายัง อยู่ในระดับที่พอรับได้อยู่นะครับเปี้ยงครับโอ้โหฟ้าล้วน คือฟ้าล้วนนี่มันคือเป็นอะไรที่ ทำร้ายจิตใจจานที่สุดมากๆเลยนะ ฟ้าล้วนอะ โอ้โหฟ้าล้วนสองโลติด ไม่ใช่ละ จานว่าไม่ใช่ละนะครับ ไม่ค่อยดีละนะครับมา เฮ้ยผีเสื้อปีศาจ โอ้โห ตัวแรกตัวละคร เอส อาร์ ตัวแรกของปีนี้ในวันที่หนึ่งที่เปิดเออเยี่ยน ถึงแม้คลิปจะลงช้าก็ตาม ได้เยี่ยนวะก็ใส่ตัวละครอะไรอยู่ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใส่น้องกระต่ายดีกว่า โอ้ตัวแรกเป็นเยี่ยนเลยเหรอกูชิบหายละ ตัวต้นปีตัวที่หนึ่งของปีนี้นะครับโอ้โหได้เยี่ยน หายใจหายคอไม่ค่อยออกเลยอย่างนี้นะครับ มาแล้วครับผีเสื้อปีศาจ ไหม ฮะตัวอะไรวะ โอเคผีเสื้อปีศาจครับ ก็ถือว่าเอามาให้เราเนี่ยได้มา test เล่น buff ในเซิร์ฟเวอร์ ทางด้านของไต้หวันนะครับ นี่นะครับเซิร์ฟเวอร์จีนจานสุ่มไม่ออกนะก็เลยไม่มีก็เลยไม่คุ้นหน้าโปรไฟล์เขานะครับโอเคเราก็ได้น้องมานะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็ไปลุ้นทางด้านของกระดูกหกดาวเซตสามได้ด้วยนะอันนี้ของดีเลยนะครับก็จะกว่ากล่าวว่าอีกห้าสิบใบแหละเก้าสิบใบก็กำลังน่าจะกำลังดีนะแต่คิดไว้นะครับเดี๋ยวตั๋วค่อยมาหาทุนคืนรอทางด้านของ ท่านเทพสมุทรนะครับ มา มาทำให้ป่าชื่นใจหน่อยครับขอกล่องกระดูกหน่อยแล้ว ทีนี้ก็เปิดอีกห้าสิบใบไปเลยครับลุยยาวๆครับ ไม่อยากไม่อยากใช้เศษนะคือใจจริงไม่อยากใช้เศษนะครับเนื่องจากเศษตัวละครเนี่ยจาน จะเก็บไว้สำหรับ ทำ ปู่เทพสมุทรถ้ามีโอกาสมากกว่านะครับ โอ้โหแต่ถือว่า ไม่ค่อยเห็นทองเลยนะ รอบนี้ทองน่าจะออกครับ โอ้ไม่ออกอีกเหรอ กี่ใบแล้วอ่ะแปดสิบ โหโดนแทบกะแทบจะการันตีหกสิบทุกโลเลยเนี่ย ถึงแม้จะออกตัวตรงเรทมาให้เราแบบ แก้แบบแก้ความช้ำใจก็ตามนะแต่ว่าออกอย่างนี้นี่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ โหออกทองแบบทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ปลาปลากระเป้า อือหือ โอเคครับถ้าน้องไม่ออกเลยเนี่ยโอ้อย่างนี้ไม่น่ารักเลยนะ เรา เราจะไปต่อยากมากครับน้องจะไม่น่ารักเลยอย่างนี้ ผีเสื้อปีศาจ โอ้โหหน้าหน้า ไก่แท้ด้วยมั้งว่าแล้วไก่แท้หน้าหน้าในจานได้จนเอื่อมละอานะจานพูดตรงว่าโคตรเอื่อมละอาเลยอะ แม่งมาแบบ ต้นปีอีกต่างหาก ผีเสื้อปีศาจ
我将是你最锋利。
น้องแมวจู่ชิงโอ้โหเรียบร้อยเก้าสิบใบของเรานะครับ
我已率先摘。
ก็ได้มาแค่ตัวเดียวซะด้วยซ้ำนะ ไม่อยากใช้เศษเพื่อต่อทุนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า น้องออกไม่เยอะด้วยนะครับผีเสื้อปีศาจ จะเอาน้องไว้เล่นนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอก น้องสามารถเอามาเล่นถือว่า ก็ถือว่าเก่งนะสำหรับจารย์จารย์ว่าก็ถือว่าเก่งนะครับแต่ถ้าจะให้ดีอย่างที่บอกไว้ในตู้เนี่ยควรทำถึงห้าดาวเหลืองอะ ถึงทำถึงห้าดาวเหลืองเลยนะครับ มันมีไอเทมอยู่อะ อืม ร้อยห้าสิบเพื่อเอาไอเทมเออเราต้องเอาไอเทมอยู่แล้วนี่ใช่ไหมงั้นก็ไป หกสิบใบ น่าจะได้ เอส อาร์ สัก สองสามตัวเออกำลังแบบกรุบกริบกรุบกริบเลยนะปีนี้ เฮ้ยทองมาไวครับผีเสื้อปีศาจเพื่อต่อทุน โอ้โหมังกรสายฟ้า เอส เอส อาร์ ครับ มาแล้วเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วตัวละครที่ ที่เห็นหน้าเห็นตามันจนเบื่อหน่ายจนไม่รู้จะเบื่อยังไงอ่ะคือไม่เข้าใจว่าตัวละครเกมนี้มันมีน้อยเหรอ ออกมาแบบซ้ำๆซากๆตัวละครแบบเดิมๆจนไม่รู้จะเดิมยังไง ทองมาแล้วครับอุ้ยทองออกใบอยู่ ผีเสื้อปีศาจ โอ้กายแท้ปู่พิษ <laughs> กายแท้หน้าหน้ากายแท้ปู่พิษนี่จะไม่รู้ว่าเลทออกเท่าไหร่นะแต่มันเยอะแบบเยอะจนน่าเกลียดด้วยซ้ำนะ โอ้ฟ้ารวนครับ ครบยังเนี่ย อีกยี่สิบครั้งครับโอเคเหลือสองร้อยหกสิบใบโอเคอยู่สองร้อยหกสิบใบ ไปดูท่านปู่ได้อยู่นะครับ อืม ความเกลือมาเยือน ทองใบสุดท้ายของหนึ่งร้อยห้าสิบผีเสื้อปีศาจเพื่อต่อทุนโอจูชิง ออกจนไม่รู้กูจะเบื่อหน้าไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะครับเอาที่อัพไอเทมมาเฉยๆเท่านั้นแหละนะ เออมันมีไอเทมในตู้นะครับในตู้ผีเสื้อปีศาจเนี่ย ก็ได้ที่อัพไอเทมมานะครับ ลดระยะเวลาไปได้นะครับอันนี้ก็มาเอามาอัพ ไอเทมใหม่ได้ ให้มันเป็นสีทอง สีแดงก็ค่อยๆเก็บเอาแล้วกันเนาะโอ้ ดวงไม่ ดวงไม่ปลื้มให้เราเลยแม่เจ้าเดี๋ยวจะเชื่อต้นปีของครู
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับต้นปีนี้เนี่ยเรียกว่าล้างเกลืออยู่นะครับหลายๆคนบอกว่าจารย์ต้นปีดูไม่ดีไม่ใช่มันคือการล้างเกลือช่วงต้นปีนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยคงจะไม่มีโอกาสได้ดวงร้ายแล้วล่ะนะคงจะเป็นดวงดีตลอด อาจารย์เองก็ขอ ลาจากนะครับปู่พิษนะครับกายแท้ปู่พิษกายแท้หน้าหน้านะครับตัวละครปู่ใบนะครับตัวละครหน้าหน้าตัวละครมังกรสายฟ้าตัวละครเยี่ยนนะบอกลากันไปในปีสองพันยี่สิบสามได้ไหมไม่ต้องมาเจอหน้าเจอตากันอีกได้ไหมถามจริงในปีนี้ ยังไงก็ใครชอบดูแล้วชอบใจยังไงสนุกยังไงก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับฝากร้านสปอนเซอร์ของเราเตเลล่าโกพัดกันไว้ด้วยเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปทำบุญก่อนนะรู้สึกบุญจะน้อยไปหน่อยนะครับเจอกันครับ